สวัสดีครับผมก็จะมาสอนโหลดนะครับ ตัวโปรแกรมที่ชื่อว่า app serv นะครับนี่ครับเข้าไปใน Chrome นะครับ นี่ครับเราก็พิมพ์ว่า app serv อย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับแล้วก็อันนี้ตัวแรกนะครับ ต่อไปก็ตรงนี้นะครับ รอสัก5วิครับก็จะขึ้นดาวน์โหลดให้ทางมุมขวาบนนะครับ ขึ้นแล้วนะครับอย่างนี้ครับ ผมก็ได้โหลดไว้ก่อนหน้านี้ครับ ผมก็จะกดตรงนี้ครับ นี่ครับตัวตรงนี้ครับเปิดเข้าไปในโฟลเดอร์นะครับ แล้วก็นี่ครับกด run as admin นะครับ ครับก็กด next นะครับ ก็จะเด้งขึ้นหน้านี้นะครับ ก็กดไปตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ คนพวกคุณจะไว้ใน ไดไหนก็แล้วแต่นะครับ ผมจะไว้ใน D นะครับ เพราะว่า C ผม ไม่ค่อยอยากไปเก็บไว้เท่าไหร่ครับ ก็เนี่ยมันขึ้นอย่างนี้ไม่ต้องติ๊กอะไรนะครับ ก็กด next next อย่างเดียวครับ นี่ ผมขออนุญาตนะครับ เปลี่ยนตรงนี้ ครับก็อย่างนี้ครับ กด next นะครับ อันนี้ก็ ใส่ password นะครับ เป็นการตั้งรหัสผ่านนะครับตามใจครับใช้อะไร ครับก็ กด install ได้ครับ เมื่อกี้ผมใส่ผิดนะครับ ครับก็เสร็จไปเรียบร้อยครับ ก็กด finish นะครับ ครับก็คือมันก็เสร็จเรียบร้อยครับ เรามาเช็คได้ครับว่าเราได้สมัครไปแล้วครับนี่ครับ กดตามนี้ครับ นี่ครับผมจะเขียนเลขนี้ก็ดูตามก็ใส่ไปได้นะครับ นี่ครับก็ เราได้สมัครไปที่เรียบร้อยครับ ก็จบคลิปเท่านี้นะครับ